สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ คลิปนี้เนี่ยใหม่ก็จะพาทุกคนนั้นไปตะลอนหาอะไรทานกันที่ตลาดวังหลัง เขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยมีของเด็ดๆเยอะมากมายเลยนะครับ ก็ตอนนี้ตื่นนอนแล้ว แล้วก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าก่อนที่จะพาเพื่อนๆนั้นไปหาอะไรทานกันเนี่ยใหม่ก็ต้องหาตัวช่วยในการดูแลทั้งระบบการขับถ่าย ระบบการเผาผลาญคุมหิว แล้วก็ดูแลหุ่นของใหม่ด้วยนั่นเองนะครับ ใครที่อายุ 30 กว่าเหมือนใหม่ ระบบต่างๆเนี่ยทำงานช้าลง หรือใครที่ต้องการอยากจะหาตัวช่วยในการคุมหิวแนะนำตัวนี้เลย ผลิตภัณฑ์ valenta เป็นตัว coconut oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าว 1,000 มิลลิกรัมนั่นเองนะครับ ตัวนี้นอกเหนือจากจะช่วยในเรื่องของการคุมหิวแล้วเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของการดูแลผิวพรรณเล็บ ผมของเราเนี่ยให้แข็งแรง ดูแลข้อต่อต่างๆ แล้วก็ใครที่มีอาการนอนไม่หลับนะฮะตัวนี้เขาจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีการหลับลึกหรือว่าหลับสบายขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่าใครที่มีระบบการขับถ่ายไม่ดีเนี่ยตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายอีกด้วย ตัวนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเขามีเลข GMP แล้วก็อย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับวิธีการทานทานง่ายมากๆเลย ก็ให้ทานในมื้อแรกของวันนั่นคือมื้อเช้านะครับทานตอนท้องว่างใหม่ก็จะทาน 1-2 เม็ดก่อนที่จะไปทานอาหารเช้านั่นเองนะฮะอ่ะตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทานตัวนี้แล้วก็จะพาเพื่อนนั้นไปหาของอร่อยๆทานกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดวังหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าที่นี่มีอะไรให้เรากินกันบ้าง
วันนี้อากาศร้อนก็เลยมาดับร้อนกันที่ร้านป้าเพนเฉาก๊วยนมสดรสชาติเข้มข้นเฉาก๊วยเหนียวหนึบราคา 20 บาท ดื่มแล้วชื่นใจพร้อมไปต่อแล้วนะครับ มาลองท้องกันต่อด้วยกุ้ยช่ายสะพานหันที่เปิดความอร่อยมาแล้วกว่า 50 ปี มีหลากหลายเมนู แต่ว่าเมนูเด็ดคือ กุ้ยช่ายตอกไข่ราคา 45 บาท ทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดของร้านนะ โอ้โห อร่อยมากๆ หรือใครแซ่บปากแนะนำร้านคุณตากระท้อนทรงเครื่อง ร้านผลไม้แปรรูป ทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดของร้านนะ อื้อหือแซ่บอย่าบอกใครเลยแหละ ใครชอบกินหมูทอดแนะนำหมูทอดในตำนานอย่างหมูทอดชาววัง หมูของเขาเนี่ยหมักรสชาติเข้มข้น ราคาขีดละ 40 บาท ทานแล้วเนี่ยหมูฉ่ำซอสมากๆ ส่วนคนชอบกินลูกชิ้นแนะนำสมหญิงประกาย ลูกชิ้นทอด กรอบร้อนๆทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้านอร่อยไม่แพ้ใครเลยครับ ปิดท้ายร้านนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ร้านซูชิวังหลัง ราคาซูชิเริ่มต้นคำละ 5 บาท หรือว่าจะเป็นทาโกยากิที่มีให้เลือกหลากหลายไส้ หรือใครที่ชอบความสุดคุ้มแนะนำเซ็ตสุดคุ้มราคาประหยัด ส่วนความอร่อยนั้นไม่ต้องพูดถึงสมคำล่ำลือครับ โห ต้องบอกครับว่าที่นี่มีร้านอร่อยๆ เด็ดๆ ทั้งนั้นเลย ใครที่อยากจะมาก็สามารถมากันได้นะครับ ที่ตลาดวังหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนชอบทานจุกจิก หรือว่าตอนนี้กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่แนะนำนี่เลย Valenta Coconut Oil เป็นตัวน้ำมันมะพร้าว 1,000 มิลลิกรัมนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นตัวช่วยในการคุมหิว ช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญ แล้วก็ระบบการขับถ่ายของเราได้ดีด้วย แล้วก็บำรุงผิวพรรณ ข้อ เล็บ ผมของเราเนี่ยให้แข็งแรงอีกด้วยนั่นเองนะฮะ สามารถไปหาซื้อกันได้ละกันนะครับ อ่ะ ครั้งหน้าใหม่จะพาทุกคนนะไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามกัน วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ